ลูกตัว
จะได้
แม่ลูก
ตัวเงินพันเดียว
ยังต่อรองกันอยู่
โอ้ย เริ่มใหม่ซะ 16 ซั่น
ไปแล้ว ครบ ครบ
บ่ได้
ครบ เออ ครบ
บ่ได้
เท่าไหร่สิได้แล้ว
14 ไอ้
คิ้วของแข็ง
แล้ว
ของแข็งติ เพิ่นเท่าใดล่ะแม่ลูก
เท่าไหร่คำสุดท้าย
สุดแล้ว
ฮะ
บ่ สุดท้าย
สุดแล้ว
สุดเท่าใดสุด
เอ้ย นี่แหละของชอบ
ของชอบปะติ
เออ ผสมเลย
โอ้ สิไปสมเลย
สุดแล้ว
ของชอบว่าซั่น
สุดแล้ว ลูกว่า 19,500 อีกว่า
อืม
นี่นะ หา F1 นี่ F1
อ๋อ เขาเจ้าห่มงัวห่มควายพี่น้อง จด F ได้ปะติ ยังมืดอยู่พี่น้อง
บ่
เขาเจ้ายังต่อ จักมันราคาเท่าไหร่ดอก เขาเจ้าเว้ากัน 900 ว่าซั่น
จะร่วมข่อยเถอะ ข่อยผู้เดียว บ่ บ่
ยังซีมกันอยู่ สองรุมหนึ่ง เอา ญาติเอาบัดนี่ ญาติเอา
โอ้ย อย่ารุม
เออ ญาติเอา บ่ขาย ญาติเอา เออ
โอ้ย ไปซื้อแปดเดียว
ไปซื้อแปด
ไปขายนี่เห็นโย
ไปเอา 500 ละ
โอ้ สองรุมหนึ่ง สองรุมหนึ่ง รอบมึงดู ไปสิเก่ง ไปสิเก่ง เอา จะดึงไปแล้วบัด เอาดึงไว้ เอา มันอึดปานนั้นบ่ควายเดี๋ยวนี้ โอ้
แปดบ่ซื้อ
แปดบ่ซื้อ ขายเขาซะติ สองรุมหนึ่งเลยยังบ่
มาเจอคิ้วของแข็งแล้ว
มาเจอของแท้ของแข็งติ ต่อว่าได้ไปกำพำเขา
700 700 700
โอ้ ยองกันมึงดู ได้บ่ เอา ปล่อยแม่ ยังบ่ปล่อยอีก ลากไป ลากไป
700
พ่อให้พ่อไม่ได้
โอ้ เอามึงดู
ปล่อยเขา ปล่อยเขา ทิวเขาซื้อแล้วนะทิวเอ้ย
ปล่อยเขาเลยมันบ่
เขาซื้อแล้วนะ
ปล่อย ปล่อย เอา ญาติเอาเลยไว้ อยู่นี่ ไปแล้วบาดนี่ ได้แล้ว ไปแล้วบาด จักบาทบ่นี่ โอ้ ไปแล้วบาด ไปอาดลาด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 พี่น้อง ก็พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางบ้านป่าโหลพี่น้อง อำเภอวาริช จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวราคาควายพี่น้อง ตลาดบ้านป่าโหลเพิ่นก็เป็นตลาดเพิ่นเปิดใหม่พี่น้อง เพิ่นย้ายมาใหม่ เพิ่นย้ายมาจากทางบ้านนาเมืองพุ้นละ เพิ่นย้ายมาได้สี่ห้านัดนั่นละพี่น้อง งัวกำลังหลาย ครับ เพิ่นเปิดสองมื้อเด้พี่น้อง สำหรับตลาดบ้านป่าโหล เพิ่นเปิดสองมื้อ เพิ่นเปิดเช้ามื้อวันเสาร์วันจันทร์ กับเช้าวันศุกร์พี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ งัวควายกำลังเข้ามาพี่น้อง นายฮ้อยนายห้างผู้ใดผู้อยากได้งัวได้ควาย หรือว่าพี่น้องอยากขายงัวขายควายก็เข้ามาขายได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางตลาดบ้านป่าโหลพี่น้อง คันมาจากท่ามังโคนก็มาฮอดหน้าเทศบาลเลี้ยวเลยพี่น้อง เลี้ยวขวาเข้ามาในซอยนั่นละ เลี้ยวมาก็มีสองซอยนะ เลี้ยวขวาเข้ามาสักพักมาพ้อซอยแรกก็เลี้ยวซ้าย มาฮอดหน้า มาฮอดข้างโรงเรียนเด็กน้อยนะพี่น้อง มันสิมีรูปป้ายคนนักเรียนข้ามทางอยู่ดอก ก็เลี้ยวขวาเข้ามา ตรงเข้ามา มันก็พ้อพอดีตลาดพี่น้อง อันหรือว่ามาจากทางวาริชก็มาเลี้ยวทางมาบ้านดอนนะพี่น้อง ตรงเข้ามาเลย บ่ต้องเลี้ยวไส ตัวนี้เลี้ยวทางบ้านดอนนะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางบ้านดอน แล่นผ่านมาสิมาผ่านหนองพี่น้อง ตลาดสิอยู่ข้างหนองล่ะ มีซอยเข้ามาฝั่งหนองนี่ล่ะ เพิ่นเปิดทุกเช้าวันจันทร์กับวันศุกร์ เอาพี่น้อง มื้อนี้งัวควายก็เข้าหลายอยู่ อ่ะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ควายเข้ามาพี่น้อง เป็นแม่ลูก นายฮ้อยเพิ่นกำลังหุ้มต่อรองอยู่
เท่าไหร่เจ้าสิขายบาดนี้
พ่อแม่ท่าน
เพิ่นว่าจักบาทละแม่ลูก
เท่าไหร่
ตัวเฮิกหรือตัวแม่นี่
ตัวใดล่ะ
เปิดดู
ตัวแม่
โอ้ แม่จักบาทเพิ่นว่า 7,500 7,500 ว่าซั่น อันนั้นแม่ลูก
ปลาเสื้อแม่ ปลาเสื้อซื้อต่อได้ไหม
เพิ่นยังอันต่อราคากันอยู่ เดี๋ยวเบิ่งราคานำเพิ่นก่อนพี่น้อง
ขอให้ 5 นาทีเด้อ จะสนเด้อ
คนละ 5 นาทีติ 6,500
4,000 6,000 จบเลย โอ้ย
แม่ลูกนี่บอก 6,500 โอ้ 16,500 พ่อใหญ่ฤทธิ์ให้ 144,000
ไกลเวลาแล้ว
ไกลเวลาเราออกมาเลยผู้ไม่ต่อ เหลือ 3 นาที
ตั้งนาฬิกาไว้เหลือ 3 นาที
โอ้ เพิ่นจะได้ 16,500
บ่ให้โอกาสเราอยู่
อันบ่เอาให้ผู้ใหม่เขาเพิ่นว่า เนาะ
จอยมัน
แม่ลูกมันผัดจอยเพิ่นว่า อ้าว
เรียกเจ้าของตลาด
เออ
พี่บอกเจ้าของตลาด ก็เลี้ยงจ้อย มันบ่เหลือเจ้า
เออ เจ้าของตลาดมาซื้อ ขัดมาซื้อขวางมือติ หนีหนี โอ้ 16 พี่น้อง 16,500 เพิ่นว่า
115 จักบาท รอดจัก 300 ได้บ่
เขาเจ้ายังต่อรองราคากันอยู่
มาแม่ มาแม่
เจ้าของตลาดมักถือไว้ติ
มาแม่ มาแม่
มันแจ้งหัวแห้งเลยติ คนมีไฟ
จักบาท จักบาท กินแต่ต้มหน่อไม้ เจ้าอย่ามาไหว้นะ เจ้าของตลาด
เพิ่นยังต่อราคากันอยู่ จกเงินให้เลยแม่ จกเงินให้เลย จ่าย จ่าย ผู้ที่ซื้อต่อก็มีอยู่ 16,500 แน่ ผู้ใดให้ 13 บาทนี่ เขาให้ 14 เลยเด้
ใครผมซื้อแม่นางตัวเดียว 15
โอ้ยเนาะ มันแม่ลูก ลูกแม่อย่างดีมันเด้นี่ เสี่ยวกันอยู่ดอกพี่น้อง เขาเจ้าต่อรองกับเขาเจ้าบ่ยอมปล่อยเสียกดอก เพิ่นให้เพิ่นจักบาทล่ะ ให้ 4,500 ล่ะ เอ้า เหลือบ่หลายตัวนี้ ไปจูงหนี จูงหนี
จูงหนีเนาะ
จูงไปเลย
จูงหนีเขากวนเนาะ
เออ เขากวน เขากวน เขากวนหน้าดัง <laughs> เอาไป เขากวนหน้าดัง ไปจูงไปพุ่น นำไปเด้อ เจ้าของควายบาดนี่ แล้ว แล้วเพิ่นว่า
แล้ว เจ้าของตลาดเฮ็ดจังซี่บ่
มันเป็นเสียกแล้วเพิ่นว่า 7,500 ว่าซั่นตัวนี้ แม่มันนั่น 10 เพิ่นว่าแม่นลูกมันเด้อนั่น เพิ่นยังต่อราคากันอยู่พี่น้อง เอาเพิ่นต่อกันซะก่อน ตัวแม่เบิดบ่ล่ะนี่
ตัวแม่หมดครับ
แม่ละจักบาทล่ะ
อันผมเอิ้นคู่นี่นั่น 27 ครับ
27,000
ครับ
สองตัวพี่น้อง บ่แม่นตัวเดียวเลย
ก็ได้
27,000 ความสูงก็สิร้อยเท่าใด 110 กว่านี่บ่ นี่พี่น้อง ตัวแม่ ราคา 27,000 ราคาฮ้อง
ครับ
ต่อรองได้ เบอร์ติดต่อเขา 0
89
089
008
008
5187
5187 เอาพี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่เบิ่ม เออ นับตะโก้ไปนะ <laughs> ต่อให้มันจบ เอาของพี่น้อง ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามา ของผู้ใหญ่เบิ่ม ของบ่นี่ ของเจ้าบ่นี่ เป็นแม่นางทั้งสองบ่ โอ้ นี่พี่น้อง แม่นาง แม่นาง สูงเท่าใด 120 เท่าใดเนาะ เบิ่งในสายตาก็สิ 20 นี่แหละ ฮอดอยู่ดอกพี่น้อง ราคาหลายปานใดล่ะแม่นี่ สองตัว สองตัวนี่ 23,000 พี่น้อง ถือตัวละหมื่นกว่าบาทนี่เด้นี่เนาะ
น้ำเลี้ยง
เพิ่นว่ามันขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อย
ตัวแม่
23 ตัวเถิกกับแม่นบ่นั่น
บ่แม่น
เนาะมีสองตัวนี่เนาะ เพิ่นว่า 23 23,000 สองตัวของแม่อ่องพี่น้อง เบอร์ติดต่อเขา 0
084
084
393
393
64
5164 เอาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นี่ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลย เป็นควายเลี้ยง ควายเลี้ยงพี่น้องแม่นาง ตลาดบ้านปลาโหลนี่แหละพี่น้องขายกันละไปนี่ ตัวจักบาทละเขาเจ้าว่า 7,500 บาทติ นี่ 8,500 บาทติ นี่พี่น้องแม่เถิกได้แม่ละนี่ โอ้ตัวแม่ 8,500 เพิ่นว่า นี่พี่น้อง 8,500 เป็นควายแม่เด้พี่น้อง 8,500 บักดอนน่ะจักบาทอีดอนนี่ อีดอนเท่าไหร่ราคาอีดอนนี่ ว่านี่ 7,500 มันได้ลูกแล้วไปนี่ 7,500 บักรูปล้อนี่เด้สันห้อยกล้อง โอ้ 18,500 พี่น้อง นี่ ตัวนี้ 18,500 บ่ขายแล้วบ่
ขายแล้วขายแล้ว
18,500 ราคาห้องต่อรองเอาเบอร์เขาศูนย์หยังล่ะห้อยกล้อง 086 240 4753 ด้วยพี่น้องเด้อสามตัวนี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลย สนับสนุนตลาดบ้านใกล้บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ให้บ้านมีงัวมีควายก็แก่เขามาขายโลดพี่น้องแก่เขามาขายเองขายง่ายขายงัวขายควายในตลาดมันหลายในห้อยซื้อ เขามาสนับสนุนตลาดเพิ่นนำเพราะได้มีหม่องซื้อหม่องขาย อันเฮาสิแล่นไปขายอันทั้งพุ่นไกลๆบ่ไกลให้เด้ อันนี้วันศุกร์นี่มันสิมีตลาดได้แน่แต่วันศุกร์มันมีอยู่นี่แหละบ้านป่าโลนี่แหละกับวันจันทร์มันมีหลายหม่องอยู่แต่ว่ามันไกลหันเฮามาสนับสนุนตลาดบ้านเฮาให้มันใหญ่ ให้มันใหญ่งัวควายเขามาหลายหน้าห่างเขามามันก็ขายดีขึ้นเขาก็บ่ได้ไปไกลพี่น้องเอาซอยกัน ผมก็สิมาประชาสัมพันธ์ให้คือเก่านั่นแหละพี่น้องผมสนับสนุนตลาดทุกตลาดนั่นแหละไปสนับสนุนทุกตลาด มีโอกาสผ่านไปไหนก็ไปพี่น้องเอา ควายไปแล้วนี่
กล้วยหางเย็น
หางเย็น โอ้บักเถิกนี่จักบาทล่ะ
เพิ่นว่า
7,000
เพิ่น4,700ครับ
เพิ่นว่า 7,000ว่าซั่น
คันว่ามีขี้ตาสิซื้อให้อยู่ 8,000
โอ้เซ็ตขี้ตาเขาดอก 7,000ว่าซั่น อันแม่ม่านนี่ได้ขายบ่แม่ม่านนี่
แม่ม่าน
โอ้เอาไปอนุรักษ์ อนุรักษ์ไว้แม่ม่าน ม่านทองแล้วจะไปกินน่องซะก่อนบ่ได้ขาย ซื้อมาจากบาทแล้วนี่
15,000 บ่
15,000
15,000ครับ
แม่นอยู่บ่ล่ะ เพิ่นว่า 15,000 เพิ่นซื้อมาแม่ม่าน ตัวนั้น 7,000 ว่าซั่นพี่น้อง คนหลายกว่างัว มายืนเบิ่งงัว มันบ่มีตัวซื้อพี่น้อง ราคามันแพงหรือราคามันถูก ตัวซื้อก็ซื้อ คือจังซี่เขาเจ้าก็ซื้อ 10,000 นี่ แม่นี่ ซื้อ 10,000 หมู่นี้ก็ตัวละอัน 7,000 บ่เพิ่นว่า ราคาฮ้องต่อรองได้อยู่